สวัสดีค่ะ วันนี้ Five Club Channel นะคะ พามาเที่ยวที่งาน Motor show ครั้งที่ สี่สิบห้า ที่เมืองทองธานีนะคะ เดินมาเห็นรถคันนี้ก็สะดุดตามาก ๆ เลย เป็นรถบ้านแบบ สี่ ประตูเพิ่งเห็นครั้งแรกเลยแหละ เดี๋ยวจะพาไปดูกันข้างในนะคะ รูปทรงภายนอกก็สวยน่ารักมาก ๆ เลย เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยี่ห้ออะไร <laughs> แอร์เย็นมาก ก็ข้างในก็built-in แบบสวยๆ เหมือนอยู่ในโรงแรมย่อมๆเคลื่อนที่เลยอ่ะ ก็ตรงนี้ก็จะมีเป็นช่องไว้ดูดาวได้นะคะ ข้างบนเปิดดูแบบเป็น rooftop แล้วก็ตรงนี้ก็จะจะเป็นที่สำหรับที่นอนเนาะ เดี๋ยวจะถามเขาว่าใครที่จะซื้อเนี่ยสามารถได้อย่างนี้เลยหรือเปล่า ตรงนี้ก็จะมีเป็นปลั๊กนะคะสวิตช์แสงไฟเนาะ ตรงนี้ก็น่าจะนอนได้ถึงสองคนเลยแหละกว้างมาก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เราอยู่กับพี่พี่เลยคะ
ผมชื่อสงครามครับ
พี่สงสงครามนะคะ เป็นเซลล์นะคะ
นะครับ
ที่เป็นเซลล์ขายอะไรอย่างเงี้ยให้พี่อธิบายแล้วกันว่ารถอันนี้เป็นองค์ประกอบอะไรบ้างยังไงบ้าง
โอเครถตัวนี้คันที่อยู่เราเนี่ยเป็นสีขาวเนี่ยนะครับ เราเป็นรถรุ่นเรียกรุ่นคาทอสนะครับ
คอช
base บนรถ Ford Stormtrak ขับเคลื่อนสี่ล้อ เกียร์ออโต้สี่ประตูนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ตัวรถเป็นเครื่อง สองพัน bi-turbo สองร้อยสิบ แรงม้านะครับ
ค่ะ
ห้าร้อย นิวตันเมตร เรื่องกำลังไม่ต้องห่วงสบายมากนะครับ
อืม
ส่วนตัวบ้านที่เราอยู่บนนี้นะครับ ก็ตัวมิติของมันเนี่ยกว้าง สอง เมตรนะครับ
ค่ะ
ตัวรถหัวหัวถึงท้ายอันเนี้ยห้าเมตรเจ็ดสิบนะครับตัวความความสูงนี่สามเมตร
อืมกว้างเลย ค่ะ
ตามกฎหมายกำหนดทุกอย่างไม่ต้องห่วง
อ๋อ
นะครับ ในในตัวรถเองเนี่ยในตัวโครงของบ้านเองเนี่ยเรามีการเจาะทะลุกับหัวเก๋งนะครับ เพื่อให้สามารถเดินจากด้านหน้ามาด้านหลังได้
อืมค่ะ
นะครับ ตัวหัวเก๋งที่เป็นที่นอนอ่าไซส์หนึ่งเมตรแปดสิบห้านะครับ
ค่ะ
ลึกสองเมตรนะครับก็นอนได้
เราได้ประมาณสองคน
สองสามคนสบายๆ
อ๋อค่ะ
นั่นคือเตียง king size
ค่ะอ๋อจริงๆใช้ได้เลยค่ะ
ใช่เตียงได้เลย แต่ละลักษณะการนอนเราจะนอนหันหัวมาทางนี้ทางด้านท้ายรถนะครับ
ค่ะ
ส่วนตรงที่เรานั่งเนี่ยมันสามารถดึงออกมาทำต่อทำที่นอนได้ที่หนึ่ง
อืม
นะครับก็แปลว่า สามสี่ คนนี่สบายๆนะครับ
กำลังดีเลย
ส่วนเบาะแถวที่สองของหัวเก๋งเนี่ยที่เป็นปกติมันจะเป็นที่นั่งสามที่นั่งนะครับเราก็เปลี่ยนเบาะเป็นเบาะแยก
ค่ะ
เพื่อให้สามารถเดินผ่านจากด้านหน้าไปถึงด้านหลังได้
อืม อ๋อตรงนี้เพิ่งเห็นคันแรกที่ว่าแบบมีตรงนี้เนาะปกติจะไม่ค่อยเห็นใครทำเลย
นะครับ ในตัวรถ เอ่อของของของเราทำตัวนี้หมดแต่จะเจาะทะลุอย่างนี้หมดเลย
อืม อ๋อค่ะ
ครับทุกตัวมีแต่ก่อนมีตัวอัลฟาทำในโตโยต้าเบต้าก็ทำในฟอร์ดช่วงสั้นก็มี
ค่ะอืม
นะครับจะเจาะแบบนี้หมดเพื่อให้เป็นส่วนหนึ่งกัน
แบบแบบ
บางทีคนขับอ่าใช่มันยังมันยังไหวด้วยกันนะอะไรอย่างนี้อยู่
enjoy กันเลยใช่ไหม เออปาร์ตี้
ใช่นะครับ
<laughs> คุยได้
ในรถก็จะมีห้องน้ำอาบน้ำได้ขับถ่ายได้มีถังน้ำดีอยู่หกสิบลิตรนะครับอ่าสิ่งปฏิกูลไปก็คาสเซ็ต
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดึงไปเททิ้ง
อืม
มีตู้เย็นไมโครเวฟทีวีมีเราเตอร์อินเทอร์เน็ตนะครับแอร์
อ๋อ ก็คือได้ทั้งหมดนี้เลยคนที่ซื้อคือได้ทั้งหมดนี้เลยแบบนี้เลย built-in อะไรแบบนี้
แบบนี้เลยแบบนี้เลย ใช่ครับมี awning ด้านนอกนะครับหน้าต่างก็เป็นมีมุ้ง
อืม ค่ะ
มีม่าน
อ๋อครบจบหมด
ใส่ได้หมด
<laughs>
ใช่ครบจบหมด
หลายๆคนอยากจะรู้แล้วแบบว่าราคาเท่าไหร่คะ
คันนี้สามล้านสองแสนบาท
สามล้านสองแสนคือได้ทั้งหมดนี้เลยอ๋อเป๊ะแบบนี้มีทีวีด้วยอะไรด้วย
แบบนี้เลยแบบนี้เลยครับ ใช่ ใช่
มีต้นแบบหรือว่าเป็นแบบเดียวพี่หรือว่าไม่มีหรือว่ามีสักสองสามแบบ
ลำโพงด้วยเหรอคะมาแชล <chuckles>
เอ่อถ้าถ้าถ้า โมเดลนี้เนี่ยจะมีสองสองตัวให้เลือกก็คือตัวตัวนี้ที่เป็นเครื่อง สองพัน มันคือ
ค่ะ
Stormtrak ถูกไหมครับซึ่งทาง Ford เองก็ออกตัวใหม่มาเพิ่มเป็น วี หก
ค่ะ
เครื่อง สามพัน อันนั้นก็จะเรียก Wildtrak อันนั้นก็มาทำได้
อืม
แต่ราคาตัวรถมันต่างกันไปไปอ่ามีส่วนต่างประมาณสัก
อืม
สองแสน บาท
ค่ะ
นะครับก็เพิ่มเติมเงินได้ก็แล้วแต่คนเลือกนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งที่ยังขายอยู่ปัจจุบันเขาเรียกรุ่น Beta
ค่ะ
Beta มา base มาจากรถช่วงสั้น นะครับ
ค่ะ
short ก็เรียก short wheelbase
อืม
เป็นถ้าเรามองเห็นจะเป็นรถหัวเก๋งเปล่าๆแล้วก็มีกระบะเป็นสแตนเลสอ่าเราถอดกระบะสแตนเลสออกทำตัวนี้ใส่เข้าไป
ค่ะค่ะค่ะอ๋อ
มันก็จะได้เปรียบตรงที่ว่ารถตัวนั้นเป็น coil spring โรงงาน
ค่ะ
มันก็เหมือนช่วงล่างของเอเวอเรสต์ครับเหมือนเอาเอเวอเรสต์เอเวอเรสต์มาทำรถบ้านเลยคันนั้น
ค่ะ อ๋อ
นะครับ
คันนี้ก็จะได้นิ่มกว่า
ช่วงล่างนี่อยากรู้ว่ามันเป็นถุงลมหรือว่าอะไร
อันนี้เป็นแหนบ
เนี่ย
เป็นแบบอืม
เป็นแหนบแต่ว่าเราเปลี่ยนโช้คอัพให้ใหม่ นะครับ
หมายถึงว่าถ้าเราจอดอยู่นิ่งๆเราจะมีค้ำไหมพี่
อืม
มีมีขาค้ำด้วย
รู้สึกมันมันโยกไหม
มีขาค้ำด้วยครับ มีขาค้ำหลังทุกทุกคันต้องมีขาค้ำหลังเพราะว่ามันมัน
มันก็จะโยกเยกใช่ไหม <chuckles>
ใช่บางทีเราเดินแล้วมันจะมีมันจะมีโครงตัวแล้วก็ตัวขาค้ำมันได้ประโยชน์อีกทีคือเราไปจอดบางทีมันไม่มันไม่
ค่ะ
balance
ค่ะ
ซ้ายขวามันไม่ได้เราก็ต้องมีอ่าใช่เราต้องไปปรับนิดนึงนะครับ
มีพื้นระนาบพื้นเอียง
ตัวนี้เป็นตัววัดระดับแบตนะครับอันนี้เราใช้ไฟจากไฟสองร้อยยี่สิบเข้ามาในรถนะครับอันนี้จะเป็นระดับแบตที่งานที่ใช้อยู่ระดับน้ำดีน้ำเสีย นะครับพวกนี้ก็เป็นพวกสวิตช์เปิดปิดไฟธรรมดา มีไฟสว่างนอกรถมีหม้อต้มน้ำนะครับเครื่องทำน้ำอุ่นเราไม่ใช้น้ำเครื่องน้ำอุ่นแบบปกติเราใช้ boiler ในการต้มเพราะมันกินไฟต่ำกว่า
ค่ะ อ๋อ
เครื่องทำน้ำอุ่นที่บ้านเรามันจะขายกันแบบ สามพัน วัตต์อะไรเงี้ยแต่
ค่ะค่ะ
boiler เนี่ยมันเรามันมีแค่หกร้อยวัตต์
อืม
เราใช้ไฟที่
ไม่กินไฟเกินใช่ไหมอ๋อ
ใช่กระแสน้อยหน่อยเพราะว่างั้นแบตหมดเร็ว
ค่ะ
นะครับ
ต้องอะไรก็ประหยัดประหยัดไฟที่สุด <chuckles>
ต้องประหยัดไฟที่สุดใช่ต้องเป็นต้องประหยัดไฟที่สุด
ใช้กับแอร์ไว้ดีกว่านะหน้าร้อน
นะครับ
ค่ะ
ก็หลังงานนะครับหลังงานก็ชมรถได้ที่โรงงานที่ชลบุรี
อ๋อค่ะ
นะครับหรือถ้าสะดวกกรุงเทพก็ที่ ติดต่อไปที่เบนซ์ทองหล่อรามอินทรายี่สิบสอง
รามอินทรายี่สิบสองอืมมีให้ทดลองขับอะไรค่ะไหมคะที่เป็นอ๋อคันนี้เลย
ใช่ ใช่ครับ มีมีคันนี้แหละคันนี้เพิ่งเพิ่งเสร็จมาเดียวๆเลยครับ
อ๋อคันคันเรียวคันแรกเลย <chuckles> สามารถทดลองขับได้
หนึ่งคันถ้วนเลยเพราะเสร็จก่อนงานเสร็จเสร็จเพื่อโชว์โชว์ในงานนี้เท่านั้นเลยครับ
อ๋อ เดี๋ยวลองดูห้องน้ำกันบ้างดีกว่านะคะในส่วนที่ทุกคนผู้หญิงทุกคนต้องแบบว่าอยากเห็นว่าห้องน้ำเป็นยังไง
ได้ครับ เชิญเลยครับ
นี่ ว้าวเดี๋ยวคุณลองเข้าไปดูนะคะ นี่อู้ สูงดูนี่ร้อยห้าหกนะทุกคนยังเหลือพื้นที่ข้างบนอีกมันก็มีพัดลมระบายอากาศฝักบัวเรียบร้อย อ่างล้างหน้า อันนี้ก็คือเป็นแบบกดใช่ไหมคะกดได้
ใช่ครับ
อืม เยี่ยม <chuckles> ประตูก็กว้างอยู่นะ อันนี้ก็จะเป็นแอร์นะคะ แอร์ก็คือด้านหลังจะมีทั้งหมด ห้า ตัวแล้วก็มีแอร์ข้างบนด้วยแอร์ตรง
อันนี้จะเป็นแอร์
top
microbus ระหว่างรถวิ่งทำงานนะครับแอร์ตัวหน้าทำงาน
เอามากระบัด อ๋อ
microbus ทำงานใช่ครับ
อันนี้ก็ทำด้วยอันนี้ก็ติดติดตั้งเพิ่ม
แต่พอใช่พอจอดรถปุ๊บมันก็เราก็จะเปิดแอร์ตัวนี้
ค่ะ
ครับ
เย็นมากอ่ะจะบอกว่าหน้าร้อนนี่สู้ไหวเลยใช่ไหม
ตัวนี้แบบฉ่ำๆไม่ต้องกลัว
<laughs> เย็นฉ่ำมาก
เย็นมากเลย
ฉ่ำมาก
ขึ้นมาคือฉ่ำ
ใช่ครับ ตัวเองตัวมันเองมีแบตลิเธียมอยู่ด้วยแบตลิเธียมสิบห้ากิโลวัตต์สามร้อยแอมป์ ซึ่งมันก็เปิด
ขึ้นเขาขึ้นดอยอะไรได้หมดเลยปีนะ
ได้หมดเปิดเปิดแอร์ได้สิบถึงสิบหกชั่วโมงสบายๆนะครับอยู่ที่ว่าเราใช้ไฟแบบประเภทไหนแต่คืนนึงอ่ะร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะได้แน่นอน
ค่ะ <laughs>
นะครับ
รถพร้อมส่งหรือว่ารถต้องจอง
อ่ารถเราเป็น make to order ครับ
คันต่อคัน
ก็ สองอ่าทานต่อคันก็คือ
ต่อก็หกเดือน
ประมาณเอ่อสองเดือน
สองเดือน
สองถึงสามเดือน
จองก่อนแล้วในงานนี้มีอะไรพิเศษพิเศษไหมคะโปรโมชั่นอะไรอ่ะ
เอ่อโปรโมชั่นโปรโมชั่นในงานเราถามแถม awning หน้าหน้าทั้งด้านท้ายและด้านข้างให้นะครับ
อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะปกติไม่มีใช่ไหมต้องมาจองในงานเท่านั้นอ่า <laughs> ทีนี้แล้วถ้าเกิดใครอยากซื้อก็คือสามารถที่จะใช้สินเชื่อได้อะไรได้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ครับอ่ามีสินเชื่อของกรุงศรีกับทิสโก้นะครับ
อ๋อสองที่ค่ะ เดี๋ยวไปดูภายในกันนะคะ โอ้สวยมากข้างในเป็นฟอร์ด ดูดีมาก ขึ้นไปนั่งดู อุ้ยตกแต่งคอนโซลตรงนี้ก็คือดูดีมากเลยแล้วก็ตรงนี้เป็นเกียร์ออโต้ กว้างมากเลยและตรงนี้ก็คือนั่งได้อีกสองคนด้านหลัง วันนี้ก็ขอบคุณพี่สงครามมากๆนะคะ
ขอบคุณครับ
ที่อุตส่าห์มาแนะนำให้รายละเอียดต่างๆนะคะ อย่าลืมนะคะ งานมีถึงวันที่ เจ็ด เมษายนนะคะ มาดูกันค่ะ